โพไซดอนมาดิครับโพไซดอน
นี่แหละ นี่แหละโพไซดอนเหรอโพไซดอนเหรอ
ขอกำไรคืนหน่อยใช้ไปเยอะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะอะไรคือคืออะไร
เออ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเคเคกับพี่กวน KNcrazy ใน Minecraft Lucky Block ปะทะบอส นั่นเองนะครับผมน่าซึ่งวันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block Mummy นะครับสู้กับบอสสุดโหดนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยดูเรื่องนี้แล้วนะครับเพราะว่าพี่ก็ได้เอามาเนียนขายน้องๆในแบบสอง part ก่อนก็คือมีแบบ
<chuckles>
part ก่อนเรามีอะไรนะมีอดัมใช่ไหม
ใช
อ่ดัมแล้วก็ทอนะครับผม part นี้ก็เป็นฝั่งเทพอีกคนหนึ่งนะครับผมเทพที่เราจะสู้ในวันนี้นั่นเองนะครับก็คือโพ
นี่ คือ
ไซดอน นั่นเอง
โพไซดอนหน้าตาเขาเป็นงี้เหรอ
เทพโพไซดอนใช่คือในเรื่องอะหล่อหล่อแบบหล่อจัดเลยเออแล้วแบบทำหน้านิ่งๆแล้วก็มองพวกมนุษย์เป็นแค่เศษขยะอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้
เออเป็นเทพที่โหดมากนะฮะเออ
หล่อเกิน ครับผม
นะแล้วก็ชอบอยู่แถวรัชดาด้วยอืม
เดี๋ยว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 อันนั้นมันคนละโพไซดอน
ทำอะไรแถวนั้นกัน
<chuckles> ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันฮัลโหล
เออคนนั้นแบบผมยาวๆหน่อยนะ
โมเมโมเม
ตัวใหญ่กว่านี้คนนั้นอ่ะเออ
ไปครับผมไปเปิด lucky block แล้ว
เอ้ยไม่แบบไม่แบบ
โพไซดอนก็โพไซดอนเหอะ
บอกว่าเขาโหดมากนะโพไซดอนนะคือแบบว่าเป็นเหมือนแบบ
อะไร <sighs>
เป็นน้องชายของสุดหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
อุ๊ยเขาโหดแต่เราโหดกว่าปะหนึ่งร้อย
อะไร
damage attack กับดาบอะโอ้โห
โอ้ยเขาแทงเธอทีเดียวอาจจะตายก็ได้นะ
เกิน แพ้เป่า
อุ้ยสามร้อยว่ะ
อะไรอะไร
หนึ่งร้อยอะไรอ่ะนี่สามร้อยอ่ะเอ้ยมาเหรอ
อุ้ย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเป๊ะ
หนึ่งร้อยอะไรนี่สามร้อยน้อง
ๆโอ้ iron iron เราเอามาบวกกล่องได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเขาได้นี่ว่ะ
เดี๋ยวจะมาบวกกับ lucky block ของเราดีกว่า
เขาได้หมวกดูฟี่ว่ะ
เอ้ยหมวกฟางเหรอ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโพไซดอนโดนหมัดยางยืดนะมาดิมา
<chuckles>
มัดปืน
โพไซดอนบอกไม่กลัวหรอก
ยะ อู้เห็น
อะไร
ว้าว
ได้เปิดยาวๆผมบอกแค่นี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร material อ่ะ
มันก็เยอะจังอะ material ก็น่าจะเอาไป craft ชุดได้เปล่าเก็บไว้
ได้เสื้อมัมมี่ว่ะผมเป็นมัมมี่แล้วว่ะ
เฮ้ยมันไม่รู้หรอกเดี๋ยวผมไปเอ็นเอ้ย
<laughs>
ผมไป enchant ก่อน
อุ้ย ลูกเคนเต็มเลย จริงๆอาจจะไม่ใช่ลูกอาจจะเป็นผัวเคน
enchant อะไรไม่พูดว่า
ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ตายไปซะไอ้อ้วน
โอ้ได้ปราสาทอะไรมาได้เป็นบล็อกทองมาเพียบเลยอ่ะ
เราได้แล้วมัมมี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับมัมมี่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะมาเปิดกันนะครับทุกคนเปิดหนึ่งร้อยก่อนละกัน
โอ้ย ช่วยด้วย ติดน้ำ
ดีขนาดไหน
โอ้ยช่วยด้วยติดน้ำ
นี่แน่ โอ้โหได้แอปเปิล
โอ้ยช่วยด้วยติดน้ำ
ติดน้ำที่ไหน ก็ ทีพี มาสิเออ
โอ้ ยติดน้ำโอ้ยโอ้ย
อันนี้บวก
เออ
<chuckles> ทีพี มาก็ได้ฮัลโหล
โดนเทพโพไซดอนลงโทษด้วยการให้จมน้ำตาย
เออ ให้โจรตายโดนขังโอ๊ย
ว้า
ได้เพชรเฮ้ย
ว
อย่ามายุ่งที่เพชรฉั
ของเราเธอหันไปทางอื่นอยู่แล้วจะเปิดอันนี้จะเปิดคนเปิดเดี๋ยว
น โอ๊ ยอย่า อย่ามามั่วอย่ามามั่ว
เดี๋ยวมามั่ว
อย่ามามั่ว โอ๊
<laughs> ก็เป็นคนไปได้แล้ว
ย อ้วน อย่ามาแย่ง นั่นมันของฉันนะ จำใหญ่มาก
ทิ้งดีกว่าเดี๋ยวเขาว่าไม่จะ
เอาไปบวกก่อนดีกว่า บวกกล่อง ก็ไปบวกเลย จะทิ้งทำไม
ไม่ใช้หรอกของเธออะ
หือ นะ อ่ะ โอเคก็ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้ของเธอ
ก็ไม่ต้องใช้
โอ้เพราะว่าฉันก็ได้สิบสองบล็อก
อุ้ย ได้ตั้ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แน่ะ
ยังไง
บวก ลัคกี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ดูซิว่าจะโหดขนาดไหน
เธอบวกเธอบวกแบบใช้กี่เพชรอะ
ก็ใช้เป็นเพชรเม็ดๆแตกเอาอะ
เธอใช้กี่เพชรอะ
อ้าว ก็เก้าเพชรไง มันต้องไปคราฟที่โต๊ะครับ
ใช้เก้าเพชรเหรอ
โอ้โห
เก้าเพชรแล้วเท่ากับหนึ่งบล็อกทำไมเธอไม่ใส่เป็นบล็อกไปเลยมันจะได้ร้อยเพชรเอ้ยมันจะได้บวกร้อย
เออ เออ ก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อย มันก็ต่างกันนิดเดียวเปล่า
อ่ะแล้วมันมีค่าเท่ากันแล้วเราจะแตกเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว ไม่รู้
<laughs> คุณ
ก็แล้วแต่
คนโง่ดีว่ะคนโง่
ก็แล้วแต่ คนโง่เลย ถ้าเธอใช้เป็นบล็อกอะ
<laughs>
เธอต้องใช้เป็นบล็อกตั้ง แปด บล็อก ฮัลโหล กับเศษ เศษได้ตั้งอีกหลายกล่อง โอ้
อะไรใช้แค่หนึ่งบล็อกใช้ใช้แค่หนึ่งบล็อกก็ได้หนึ่งร้อยแล้วจ้าโง่
คนเธออะโง่ โง่ จริงเหรอ ใช่เหรอ
โง่
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
ไหนวะ เออว่ะ ทุกคนทำไมพี่โง่ <laughs> ไม่ต้องพูดเลย
โง่
งอนแล้ว ด่าเขาโง่อะงอนแล้ว
จะว่าเราโง่ก่อนนะ
งอนแล้ว ทำไม ทำไม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แบบได้ของไม่เห็นมีอะไรจะดีเลย ของที่ได้มา
โง่
ขำหา เหรอ <chuckles>
โง่
อืม อ้วน ครับ <laughs>
โง่
เออ ไอ้คนฉลาด ไอ้คนฉลาด อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ อุ๊ย แอปเปิลทอง Enchant
เออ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 โดนด้วยเฮ้ย
สมหน้า โง่
โง่โง่แต่เพชรไม่เป็นบุคคาเพชรไม่เป็นน้อง
โง่ ไอ้โง่
ไอ้เงี้ย
ไอ้โง่
ไอ้เงี้ย
ไอ้โง่ ไอ้โง่ เฮ้ย อันนี้คราฟได้นะเนี่ย
น้องเขาบอกว่าพวกพี่เป็นห่าอะไรกันงูงูอยู่นั่นแหละ
ชมพู
วู้ฮู้
อ้าว มันต้องลงไปเหรอ เขาโยนของลงไปแล้วไม่เห็นได้ของเลย
ไอ้โง่ โง่อีกแล้ว
ไอ้ เด็กเว้น ไอ้เด็กเว้น
โอ้ยพี่ขวัญโง่
ไอ้เด็กเว้น โอ้โฮ
พี่ขวัญ โง่โอ้เพชรอีกแล้ว
ไอ้เด็กเวร ได้เพชรเลยเหรอโอ้โฮของดีอยู่นะ
โอ้ เดมอน
เพราะว่ามันก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ ไอ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็ดู
ไม่ได้อะไรเลย
มันก็สุ่มอะ มันก็สุ่มอะ แล้วแต่ มันก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ของดี
ไม่มันแค่ไม่ได้ของไม่ดีเว้ยมันมันแค่ไม่ได้ของไม่ดีแน่ๆมันได้ของแบบอย่างน้อยก็ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ๆ ใช่ โอ้ เนี่ยดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้เป็นเศษไม้ อย่างเงี้ย ก็ไม่เอานะ
เอาก็ไม่ตายไงเหมือนเขาเขาก็การันตีว่าไม่ตายแน่ๆ
จริง อ๋อ
ไม่ใช่แหละกูได้ water ไม่ใช่แหละ
ตายว่ะ อยากตายว่ะ <laughs>
เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้มันคือกล่องสามสอง้
บ่อน้ำอีกแล ว วู้ฮู้ ได้ Emerald อีกแล้วครับทุกคน ได้เยอะเกินอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ Emerald เออ Emerald ถูกแล้ว โอ้ มึน
ตกใจ กล่องหนึ่งร้อยก็ได้ซอมบี้แล้วว่าไม่เกี่ยวแล้วแหละ
<laughs>
จะทำมาทำไม
กล่องหนึ่งร้อยได้ซอมบี้เหรอ?
เราจะทำมาเพื่อเราจะค้าเพื่อเออไม่มีเพชรทำชุดแล้ว
อา ล่าสุด ล่าสุด
แล้วทำไมได้แต่อันทีพีเห็นมา
โอ๊ย ๆ ๆ โดนตีตูด
ปิดสิวะปิด
งับ งับผม
ทำเซตก็ทำเซตด้วย
Time set เองก็ Time set ได้ ก็ไม่ Time set นะคนเราน่ะ
ไม่ทำเดี๋ยวไม่ใช่หน้าที่
อ๋อ เหรอ คลิปนี้ก็ไม่ต้องลงเนาะ มันไม่ใช่หน้าที่ของ uke อะ
มันเป็นหน้าที่คนไอ้นี่ตลกเป็นคนเปิดเซิร์ฟ
ไม่คลิปนี้มันก็ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่หน้าที่ของ
อะไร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 
uke ไม่ต้องลงหรอกคลิปอะ อืม <chuckles> ไม่ต้องมาขำ ไม่ต้องมาขำ ไอ้โง่
มีคนโง่หรือว่าหรือคนคน
ไอ้โง่ <chuckles> โอ๊ย ใครเขาจะไปรู้ ฮัลโหล ดูมันขำ ดูมันขำนะทุกคน เบื่อว่ะ ปล่อยให้แม่งโดนซอมบี้ไล่กัดตาย
เฮ้ยเปิดให้อะไรนะใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ปล่อยให้แม่ง ให้แม่งเนี่ย ให้แม่ง รู้จักแม่งเปล่า เออ
เออเนอะพี่ขวัญพูดกับยาม
คำว่าแม่งไม่ได้หยาบครับทุกคนไม่ได้หยาบขนาดนั้น
พี่ขวัญพูดจาไม่ดีพี่ขวัญพูดไม่ดีพี่ขวัญเป็นคนไม่ด
ใช่ อยากีพูดไม่ดี เพราะ uke กวนตีนพี่ก่อน
โอ้คนด่าพี่ขวัญเลย
uke กวนตีนพี่ก่อน น้อง ๆ ก็เห็นเชียว อา
พี่ขวัญกลัวตี
น้อง ๆ รู
น
้
อ่ะ โอ้ของหายเลย
ฮึ ฮึ สมน้ำหน้า ไม่ต้องมีของสู้หรอก Poseidon น่ะ
อ้าว โอ้
ไปตายไปเสีย
เธอเป็นคนเลวเนี่ย
คนอย่างแกอยู่ไปก็รกโลก
โอ้ย
ไปตายไปเสีย
ก็อย่างเธอมีประโยชน์มากแหละหลู
<laughs> มี มี
ตายโดนเด็กไป
มีประโยชน์สุด ๆ โอ้โฮ รุนแรง รุนแรง รุนแรง
อะไรวะเนี่ย
รุนแรงนะ รุนแรงนะ เดี๋ยวเนี้ย
ไรเหรอ
เดี๋ยวนี้หัดรุนแรงกับเขาเหรอ?
อะไรไม่ได้ดีด้วยแล้วนี่ไม่จะเป็นต้องดีด้วยเลยอ่ะ
หือ ไม่เห็นจำเป็นต้องดีด้วย โอเค
ขี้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 
อ้าวทำไมมันไม่ได้ของอะ
ไม่รู้เหรอ
สามกล่องสุดท้ายแล้ว เปิดหมดแล้วเหรอ?
ไปหมดแล้วจ้ะยี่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 
โอ๊ ย โอ๊ย รวยเกิน โอ๊ย จะตายแล้ว กล่องสุดท้ายครับทุกคน <sighs> พร้อม เยี่ยม แต่ก็อะไรก็ได้นะครับ
โอเคมา
มา ผมพร้อมที่จะสู้กับโพไซดอนแล้ว
พร้อม
กินแอปเปิลก่อน
หูเลือดเต็ม
กินแอปเปิลก่อนอืม
สามสองหนึ่งเข้าไปเลยเกม
มาแล้วครั
เราไม่มีธนู
บ ว้าย
เฮ้ยเขาปายา เฮ้ย
โอ้โฮ
ว่าเขาปายาเขาปกติเขาใช้คอร์
อุ๊ยนี่แน นี่แน่ เอ๊ย ปลาอะไรเหรอ ไม่เห็นเจ็บเลย โอ๊
นั่นดิไม่เจ็บเลย
ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย แล้วใครปายาพิษเนี่ย
ดาบสองร้อยตีโพไซดอนนี่แน่
ไอโอเค แกปายาพิษเหรอ
ไม่ได้โพไซดอนตายไปไม่ดาบสามร้อยด้วยนี่มาดิมาดิมามาโอ้โหดูเลือด
เอ๊ย นี่แน่ ยิงธนูใส่เข้าไปที่ท้ายทอยของโพไซดอนนี่แน่นี่แน่
ไม่ใช่ไททันนะมันยิงใส่ไทโทยนะ
<laughs> งั้นยิงหัวไปหนึ่งที ยิงหัวไปสองที ยิงหัวสักหน่อย
โอ้ เหมือนเธอยิงมันไม่ช่วยอะไรเราเลยดูที่จะเขาตายเนี่ยเพราะเราแล้วเนี่ย
อื้อฮื อ ใช่หรือเปล่า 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 ใช่หรือเปล่านี่แน่
แต่โพไซดอนก็ทำอะไรเราไม่ได้ทำไมเขากล้าจังเธอจะให้เขาไปไหน
นี่แน่นี่แน่ <chuckles> ไม่ เขาเซตให้ เขาใช้แบบเป็นของปาแทนอะ
โอ้กระจกแต่ละโพไซดอนเขาใช้หอกแทงเว้ย
แทนการตีอะ เฮ้ย ๆ แต่มันไม่มีนะเฮ้ย เออ โอ๊ย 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 ติดไฟ โอ๊ย ติดไฟนะ โอ๊ย ติดไฟ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดไฟ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ะ ๆ ๆ ๆ โอ๊ย ติดไฟ
โพไซดอนมาดิครับโพไซดอน
นี่แหละ นี่แหละ โพไซดอนเหรอ โพไซดอนเหรอฮะ
ขอกำไรคืนหน่อยใช้ไปเยอะเฮ้ย
ฮะ ฮะ เฮ้ย อะไรนะ ของอะไรคืนคืออะไร
เออ
ว้าย โอเคตาย เฮ้ย เหลือเขาคนเดียวแล้วเหรอ เขาจะต้องต่อสู้กับโพไซดอนให้ได้
ตายเพราะเธอใช้ยาเลย
เขาจะต่อสู้กับโพไซดอนให้ได้ ก็แค่โพไซดอน เธอห้ามมาช่วยนะ เธอต้องอยู่ข้างนอก เพราะเธอตายไปแล้ว ยังไงเขาก็ว่า เขาก็พิชิตโพไซดอนได้ เพราะเขาเก่ง
เพราะว่าเธอตีไปเกินครึ่งหลอดแล้วเธอเพิ่งจะมาตียังไงล่ะ
มั่ว <laughs> อย่าพูดน่ะ
ทำพูด
เขายิงธนูใส่ตั้งหลายรอบทำพูด
ไม่ลดเลยเธอเลือดน่ะ
อย่ามั่วเหอะ โอ๊ย โอ้โฮ เลือดมันรีไวนะครับเนี่ย คุณโพไซดอน คุณคิดว่าจะสู้ผมได้เหรอ
<laughs>
เฮ้ย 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 ทำไมเลือด มัน เฮ้ย เฮ้ย โพไซดอนผมไม่กลัวหรอกนะ
โหตีเลื่อนลดอย่างช้าทุกคนน้องๆดูดิเป็นภาระจัดอะ
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละอ้าวก็มีดาบแค่ อือ ทำพูดนะไอ้คนตายอะ ทำพูดนะไอ้คนตายอะหือ
แหมคนตายยืนบู๊ไงล่ะไอคนไม่ตายมันไม่ได้บู๊ไงนะ
ไอ้คนตายอะทำพูดนะเออ อย่ามาพูด อย่ามาพูด
ไปไปตี ไปเขาไปตี
ตีอยู่ ตีอยู่จะตายแล้ว
ไม่ต้องเด้งออกมา ไม่ต้องเด้งออกมาตายไปเขาไปสู้เขาไปเขาไปสู้
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เขาไปสู้ บอกให้เขาไปสู้ถอยออกมาทำไม
นี่แหละ นี่ แน่ นี่แน่
เนี่ย
นี่แน่นี่แน่
ถอยออกมาไม่อย่าโกงเขาดิอย่าโกงโพไซดอน
นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย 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 โพไซดอนจงตายไปเสีย นี่แน
นี่แหละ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 
่ ใครมันตีวะ <sighs> ก็พอดีว่า โอ พี เกินอะ ดูดิ ดาบเธอยังทำอะไรเขาไม่ได้แหละ เฮ้อ
เป็นที่ชุดเตะไม่ได้เป็นที่เธอหรอก
<sighs> เป็นที่เขา เพราะเขาเก่งเกิน
<coughs>
โอ้โฮ ทุกคน โพไซดอนน่ะเหรอ ก็แบบ <sighs> พี่ปะติ๋วอะ
ไม่ได้แพ้พี่ขวัญนะแบบพี่เป็นคนตีซะส่วนมากนะทุกคน
คำพูด เธอตาย คนตายไม่มีสิทธิ์พูด โอเคเปล่า
แล้วเธอไปยาใส่เขาเขาไม่ได้ตายเพราะโพไซดอนเว้ยเฮ้ย
เธอตายเว้ย ค่ะ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ เธอตายเอง
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเห็น
ครับผม
<coughs> พี่เอกคอมเมนต์น้องบอกว่าเอาโพไซดอนมาแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งคือให้เอาพระพุทธเจ้ามาน้องๆคิดว่าพี่เอามาแล้วคลิปพี่จะรอดไหมครับทุกคนครับ
อ๋อ อ้อ อ้อ
ถ้าคิดว่ามันไม่รอดเนี่ยก็อย่าหาทำนะทุกคนนะพี่เข้าใจว่าน้องอยากเอามานะแต่ว่าเออ
อ้อ <laughs>
พี่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆอะเอารูปมาเอาตัวมาได้เว้ยเพราะว่า
อา
หน้าตาไม่เหมือนแล้วก็ชื่อสักยมุนีหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเรามาบอกว่านี่จะตีตีตีอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้ว่ะทุกคนนะพี่จะโดนด่าเด้อ่
อะฮะอะฮะ ใช
นะโอเคนะผมเดี๋ยวพี่จะเอาเทพตัวอื่นมาแทนหรือว่าเอามนุษย์ฝั่งมนุษย์ตัวอื่นมาแทนนะครับผมโอเควันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
ใช่นะคะทุกคน <laughs> โอเค บ๊ะบุย บ๊ะบุย